คุยกับตัวเองทุกสิ่งในชีวิตมีทางเลือกแต่ทางเลือกนั้นมันไม่เคยชัดเจน เมื่อเวลาเดินไปข้างหน้าเบนจามินก็เริ่มเปิดเผยความลับในคดีนี้ไปทีละชิ้นเขาค้นพบว่าผู้ต้องสงสัยที่เป็นชายหนุ่มนั้นอาจจะไม่ได้เป็นคนฆาตกรแต่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังคือราฟาเอลชายที่มีความสัมพันธ์ซับซ้อนกับลอร่าและมีส่วนในการกระทำอาชญากรรมนี้การสืบสวนดำเนินต่อไปในหลายปีจนถึงช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยที่เบนจามินเริ่มเปิดเผยความจริงในที่สุดความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในคดีนี้เป็นเหตุให้ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ทั้งในชีวิตส่วนตัวและในงานของพวกเขาเองเบนจามินกล่าวตอนหนึ่งในหนังบางครั้งความจริงก็เจ็บปวดจ้ะ นอเราไม่อยากรู้แต่เราก็ต้องเผชิญมัน ในช่วงเวลาที่คดีเริ่มเปิดเผยมากขึ้นเบนจามินได้รับรู้ถึงความจริงที่ร้ายแรงเกี่ยวกับริเบราความสัมพันธ์ที่เขามีกับเธอไม่เคยได้รับการเปิดเผยอย่างเต็มที่ความรักที่เขามีต่อเธอไม่ได้เป็นความรักที่สมหวังซึ่งส่งผลให้เขาต้องตัดสินใจอย่างยากลำบากระหว่างการสืบสวนคดีและความสัมพันธ์ที่เขามีกับริเบรา เบนจามินคุยกับตัวเองบางครั้งการเลือกอาจทำให้ชีวิตเราพังทลายแต่บางครั้งมันก็เป็นการเปิดประตูสู่สิ่งใหม่ เมื่อคดีสิ้นสุดลงเบนจามินได้เปิดเผยความจริงทั้งหมดและนำตัวฆาตกรมาลงโทษได้สำเร็จแต่ความรู้สึกผิดและการสูญเสียความรักของเขายังคงอยู่ตลอดเวลาการสืบสวนคดีนี้ไม่ได้แค่คลี่คลายคดีฆาตกรรมเท่านั้นแต่มันยังเป็นการสำรวจความลึกซึ้งในชีวิตของตัวละครหลักที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่เคยคิดว่าจะเจอเบนจามินพูดในตอนจบบางครั้งการค้นหาความจริงก็ทำให้เราเจอสิ่งที่เราไม่พร้อมรับแต่เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน